หมูสามชั้นหมักน้ำปลาหมักผงนัวค่ะทิ้งไว้สัก ยี่สิบนาทีค่ะแล้วนำไปต้ม ต้มให้สุกก่อนค่ะแล้วค่อย มาผัดใส่พริกกระเทียมนะคะ ต้มให้สุกนะคะ เพื่อว่าเราตอนที่เราไปผัดก็จะใช้เวลาน้อยค่ะ แล้วก็หมูก็จะนุ่มด้วย เมื่อต้มหมูสุกแล้วนะคะตักน้ำออกค่ะแล้วก็ใส่พริกลงไปผัดกับหมูใส่ซอสถั่วเหลืองแล้วก็ใส่ น้ำมันหอยลงไปค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันน้ำปลาอย่าเพิ่งใส่นะคะผงนัวอย่าเพิ่งใส่เพราะว่าเราใส่ตอนหมักหมูแล้วชิมดูก่อนค่ะถ้าไม่พอดีค่อยเติมลงไปนะคะ ค่ะแล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อให้ผัดนั้นมีน้ำค่ะ ได้แล้วค่ะเตรียมข้าวมาเลยค่ะเป็นเมนูที่เปลืองข้าวค่ะ สวยค่ะ มาค่ะกินกับข้าวร้อนๆอร่อยอร่อย ทำเองกินเองค่ะ ไม่มีขายต้องทำกินเอง ถ้ามีก็หาซื้อยากค่ะมิฉะนั้นก็ ทำกินเอง อาหารที่เราอยากกิน